ชาวเน็ตแห่ชม มุก วรนิษฐ์หลังเป็นโสด ทั้งสวย แซ่บ แถมดูแพงไม่สนดราม่า เรียกได้ว่าหลังจากที่ออกมาบอกกับพี่ๆสื่อมวลชน ว่าตัวเองตอนนี้นั้นโสดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ดูเหมือนเธอคนนี้จะสวยแซ่บ แถมยังดูแพงมากๆอีกด้วยสำหรับมุก วรนิษฐ์ถาวรวงศ์ก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าสาวมุกนั้นคบหาดูใจกันอยู่กับพิธีกร นักแสดงหนุ่มทอยปฐมพงษ์เรือนใจดี พี่น้องร่วมสังกัดเดียว เป็นเวลากว่าหนึ่งปี ก่อนที่ทั้งคู่จะยุติความสัมพันธ์คงไว้แต่เพียงพี่น้องเท่านั้นและเมื่อไม่นานมานี้ หนุ่มทอยเพิ่งได้ประกาศว่าตัวเองนั้นกำลังคบหาดูใจกันอยู่กับสาวจีน่า เดอะเฟส ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ชาวเน็ตได้มีการติดแฮชแท็กทีมมุกเพื่อส่งกำลังใจให้กับสาวมุก ทั้งนี้ยังได้มีการพูดถึงในเรื่องของความสวยที่ตอนนี้เธอดูจะเป็นสาวเต็มตัวแล้ว แถมยังสวยแซ่บและแพงขึ้นเป็นกองเลยล่ะค่ะ